ชัดเจนสักที สงกรานต์โพสต์แบบนี้หลังถูกสงสัยรักสั่นคลอน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างสงกรานต์ เตชะณรงค์และนางเอกสาว แมท-ภีรนีย์คงไทย โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง แต่ต่อมาก็ถูกสงสัยรักสั่นคลอนหรือเปล่า หลังจากไม่ได้เห็นภาพคู่แบบแต่ก่อน สาวแมทยังได้โพสต์ข้อความปริศนาจนถูกสงสัยหนักขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุดหนุ่มสงกรานต์เคลื่อนไหวสตอรี่อินสตาแกรมโพสต์ภาพร้านไอศกรีมในฝันของสาวแมทที่ตนนั้นเป็นผู้ลงทุนออกเงินให้ทั้งหมดนั้น โดยแต่ละภาพจะเผยบรรยากาศในร้านที่กำลังสร้าง กำลังต่อเติมในมุมต่างๆ สวยกว้างขวางใหญ่อลังการสุดๆ นอกจากนี้สาวแมทก็ได้โพสต์ขอบคุณจากใจอีกด้วย เป็นอันเข้าใจตรงกันว่าทั้งคู่ยังรักกันดีจ้า